ที่เขาคนนั้นนะคะทำดีกับเราเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะแค่เป็นคนดีมีน้ำใจ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขามีใจกับเรากันแน่นะอ่าสวัสดีนะคะทุกๆคนก็กลับมาพบกันในคลิปแบบ Random คลิปนี้กันนะจ๊ะมาค่ะเรานะคะก็จะไปเปิด พลังงานนะคะความนึกคิดของเขาคนนั้นลึกๆที่มีต่อคุณกันเลยดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่เป็นคนดีมีน้ำใจหรือว่าเขาเนี่ยมีใจให้เรากันแน่นะเออแม่หมอขอห้าใบจ้า มามาดูกันเลย อ่ะใบแรกนะคะเอ่อ Emperor ค่ะ ว้าวอันหนึ่งไม้ ดูสิเอ่อไพ่ดาบนะไพ่ดาบมาอีกแล้วอ่ะเอ่อ ราชานะคะราชาถือเหรียญ อ่ะใบสุดท้ายอะไรเอ่ยเจ็ดถ้วยโอเคอ่ะใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ยใต้สำรับนะคะเป็นสี่เหรียญค่ะอ่าค่อนข้างปิดกั้นเหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้นะ การที่เขาเนี่ยนะคะทำดีกับคุณเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าเขามีน้ำใจเป็นคนดีมีน้ำใจหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะมีใจให้เราอ่ะเอาตรงๆเลยนะคะตรงๆเลยนะตามพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างปิดกั้นปิดกั้นวางฟอร์มปิดกั้นวางฟอร์มไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมักจะคิดแล้วกลัวแล้วมีความคิดกลัวกังวลว่าสิ่งที่เราทำอะไรเนี่ยคนอื่นคนอื่นจะมองเราว่ายังไงคนอื่นจะคิดยังไงกับเราบ้างอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เขาทำทุกๆอย่างก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเออเพื่อที่ไม่ให้ตัวเขาเนี่ยนะคะคิดมากเพื่อให้มันเพื่อยังไงเพื่อสร้างสร้างรูปลักษณ์อะค่ะให้กับตัวเขาเองอะไรแบบเนี้ยเออสร้างสร้างในสิ่งที่เขาแบบว่าคิดเออแล้วหวังไว้ว่าแบบว่าคนอื่นเงี้ยต้องมองว่าเขาเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับคนคนนี้นะคะถ้าจะบอกว่าเขามีใจกับเราไหมหรือว่าเขาแค่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีมีน้ำใจอะไรเงี้ยแม่หมอต้องขอบอกว่าเขายังไม่เห็นน่ะยังยังไม่มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยนะคะมีใจให้เราสักเท่าไหร่เลยเอออันเนี้ยอันเนี้ยต้องขอพูดจริงๆเลยแต่ว่าเขาจะเป็นคนให้เหมือนกับว่ารู้รู้สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก็บความรู้สึกแล้วก็วางตัวแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนปิดปิดกั้นตัวเองพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะทำดีๆอ่ะนั่นนั่นเป็นเพราะว่าเขาเห็นและเขาเห็นสมควรแล้วว่าอ่ะเราควรที่จะทำอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเช่นอย่างเช่นสมมุติว่าเขาจะมาช่วยเราใช่ไหมมาช่วยคุณเนี่ยสมมุติคุณกำลังแบบโหถือของหนักๆเลยเออไม่มีคนช่วยเลยแถวนั้นไม่มีใครอยู่เลยอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ่ะเอาแล้วแบบอาสาอาสามาช่วยยกมาช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่าทำดีๆให้คุณแบบอีกหลายๆอย่างเลยนั่นแหละเพราะว่าเขาว่าเห็นว่าเออสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะเป็นสิ่งที่ควรช่วยเหลือนะแล้วแม่หมอมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เออมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณด้วยเออเป็นเป็นคนที่แบบ เหมือนเหมือนมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงแล้วก็มีอายุที่เยอะกว่าคุณเงี้ยเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะนั่นนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยจะต้องยิ่งแบบทำอะไรดีๆให้คุณอะไรแบบนี้เออ ด้วยความเอ็นดู ด้วยความเอ็นดู ด้วยความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยเหลืออะไรเงี้ยเออเป็นสิ่งที่แบบว่าเออพอพอทำแล้วมันไม่ขัดกับ ไม่ขัดกับสิ่งที่มันที่มันเป็นเป็นสิ่งธรรมดาที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยที่คนอื่นอ่ะที่คนอื่นมองว่าเออเป็นสิ่งที่ควรทำนะเป็นสิ่งที่ควรช่วยเหลือนะอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ขัดต่อสายตาและขัดต่อแบบจริยธรรมความดีอะไรแบบเนี้ยเอออย่างเงี้ยค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยเขายังอยู่ ยังอยู่ในขั้นที่แบบว่าเป็นคนดีแล้วกันอะเป็นคนดีเป็นคนที่วางตัวเป็นเป็นคนที่รู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะจ๊ะเออเขาเขาอาจจะยังไม่ได้มีใจให้คุณเต็มที่สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจแล้วกันให้คุณนะคะทลายพังทลายเอ่อหัวใจของเขานะคะให้คุณเนี่ยสามารถเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเขาให้ได้นะคะให้เขาเนี่ยนะรู้สึกพิเศษกับเราให้มากขึ้นให้ได้นะคะไม่เป็นไรความรู้สึกของคนเรามันเปลี่ยนกันได้ตลอดแหละเออเขาอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะใจอ่อนเพราะความใกล้ชิดอะไรต่างๆนะที่คุยกันมากขึ้นพูดกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ก็ให้คุณนะชวนคุยบ่อยๆแล้วกันชวนเขาคุยนำพาตัวเองเนี่ยนะคะไปในที่ที่เขาอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยเออเหมือนคำพูดที่แบบว่า ตอนอันเนี้ยแม่หมอชอบมาเลยที่ที่วีวีโอเลตอะค่ะเขาจีบเก้าจิรายุเนอะเออตอนนั้นไม่ไม่รู้ว่าทุกๆคนได้เออยังพอจำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาจะนำพาตัวเองเนี้ยไปไปตรงที่มีเก้าอะไปตรงที่มีเก้าอยู่อะไรเงี้ยเออนั่นแหละค่ะก็แบบทำนองเดียวกันเลยคล้ายๆกันเงี้ยนั่นแหละถ้าเราชอบใครหรืออะไรเงี้ยให้เรานำพาตัวเองไปอยู่ในที่ตรงนั้นเยอะๆเออที่มีเขาอยู่อ่ะให้ได้คุยให้ได้อะไรกับเขาเยอะๆเดี๋ยวเขาก็เปิดใจเองแหละจากที่ไม่รู้สึกพิเศษเนอะเดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกพิเศษกับเรามากขึ้นนั่นเองจ้าโอเคอะก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับชาว Random นี้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวจ้าเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็มีโปรหลายๆโปรเนาะก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะเอ่อมาเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะใครมีเรื่องอะไรไม่สบายใจทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะปัญหาชีวิตการงานนะคะการเงินอุปสรรคใดๆต่างๆนะคะก็มาเอ่อมาถามส่วนตัวกันด้วยค่ะมาให้แม่หมอช่วยปลดล็อกกันได้นะคะมามาแบบว่าดูซิว่าเราควรแก้ไขยังไงจุดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็ไม่ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงนะคะดูดวงกับแม่หมอบอกเลยบอกเลยว่าสามารถพูดได้ทุกเรื่องเปิดใจด้วยเออเปิดใจได้ทุกเรื่องนะคะไม่ต้องมีเกรงไม่ต้องมีอายอะไรกันแล้วเออพูดมาให้หมดเล่ามาให้หมดเราจะได้รู้ไงว่าจุดอะไรอยู่ตรงไหนควรแบบไปยังไงยังไงนะคะอ่ะก็ลองมาพูดมาคุยกันได้ค่ะสำหรับ ใครที่แบบ อยากถามอะไรเพิ่มเติมเนาะอยากลองดูดวงส่วนตัวตัวเองดูนะคะโอเควันนี้ก็ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ไม่น่ามีอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ